ภาค1รอด ภาค2ยังอยู่ แต่ภาค3นี้ใครจะต้องตาย ยศ หรือต้องเป็นพี่ยักษ์ วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันครับ ธี่หยดถือว่าเป็นหนังผีไทยที่มาแรงสุดๆ แฟนๆติดตามกันตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึงภาค2 และตอนนี้กำลังจะลุ้นกันว่าในภาค3จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่แน่นอนครับคำถามที่หลายคนสงสัยที่สุดคือตัวละครหลักที่เรารักจะยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า เริ่มกันที่ยศ ในธี่หยดภาค1ประเด็นการผิดใจระหว่างยศกับยักษ์ถูกปูค่อนข้างแรง แต่กลับคลี่คลายเร็วเกินไปทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกว่ายังไม่สุดพอเข้าสู่ภาค2หลายคนคาดว่ายศอาจจะตายแน่ๆ เพราะภาคแรกปูเรื่องราวไว้ชัดเจน ทั้งความสัมพันธ์พี่ยักษ์และเรื่องของไฟแช็ก แต่สุดท้ายยศกลับรอด ถึงจะรอดแต่ปัญหาก็คือยศมีบทที่ค่อนข้างน้อยกว่าที่แฟนๆคิดไว้ แล้วถ้ายศตายในภาค3จะเกิดอะไรขึ้น การตายของยศจะทำให้ยอดซึ่งเป็นน้องชายต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนพี่ยักษ์ก็จะเดือดหนักมากขึ้น เพราะนี่คือน้องคนที่2แล้วที่ต้องเสียไป แถมถ้าเสียครบ3คน มันคงจะเป็นการผลักให้พี่ยักษ์ต้องทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้น อีกอย่างครับ ครอบครัวตัวยอเดินทางมาไกลมากแล้ว ถ้าตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึงภาคนี้ ถ้าจะปิดเรื่องราวของครอบครัวนี้จริงๆ การตายของยศอาจจะเป็นจุดปิดที่ทรงพลังและทำให้คนดูจดจำได้ แต่ถ้ายศไม่ตาย หรืออาจจะต้องมีตัวละครหลักอีกสักคนที่ต้องเสียสละชีวิต มาทางฝั่งพี่ยักษ์กันบ้าง คือหลังจากธี่หยด3แล้วเนี่ยยังจะมีโปรเจกต์สมิงเขาขวาง ซึ่งในนิยายเนี่ยมันคือเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ธี่หยด1แต่ว่าถ้าสมมุติเขาเลือกที่จะเล่าย้อนพี่ยักษ์ก็สามารถตายได้เช่นกัน เพราะความจริงแล้วเหตุการณ์ในธี่หยด2ฉบับนิยายเนี่ยพี่ยักษ์ควรจะตายไปแล้วด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าหนังเนี่ยยังไม่ได้เล่าในเชิงภาคต่อ จึงมีพื้นที่ให้เล่นต่อไปได้ และเมื่อมองจากนิสัยของพี่ยักษ์เขาเป็นคนที่พร้อมจะพลีชีพอยู่แล้ว เขาแบกความแค้นฝังลึกกับผีชุดดำ เขาพร้อมแลกชีวิตเพื่อที่จะปกป้องน้อง ดังนั้นการตายในภาค3ไม่ใช่เรื่องที่เกินคาดเลย ถ้ายักษ์ตายจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวสามารถต่อยอดไปยังตัวละครอื่นได้ เช่น ยอดที่ต้องแบกครอบครัวแทนพี่ยักษ์ หรือแม้แต่ยศที่อาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามล่าผี ล้างแค้นแทนพี่ การตายของยักษ์ยังสามารถทำหน้าที่เป็นการปิดฉากที่สมศักดิ์ศรีและทรงพลังที่สุดของแฟรนไชส์เพราะอย่าลืมนะครับ ตลอด3ภาคที่ผ่านมา ยักษ์คือตัวแบกของครอบครัว ถ้าเขาล้มเมื่อไหร่ เรื่องทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลหรือถ้าจะมีคนบอกว่า เฮ้ย เขาไปเดินป่าด้วยกัน ไปผจญภัยด้วยกัน มันจะตายได้ไง คุณจำในธี่หยด2ได้ไหม แม่งตายหมดเลยฮะ เหลือพี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์สองคนที่รอดชีวิตจากการเดินป่าในครั้งนั้น และในครั้งนี้ยศกับยอดเดินทางไปด้วยคุณคิดว่ามันจะเหลืออะไรอะเอาละครับ มาถึงตรงนี้ทั้งยศและยักษ์ต่างก็มีเหตุผลที่ต้องตายในธี่หยด3ถ้าเป็นยศการตายจะสร้างแรงกระแทกต่อหัวใจคนดู และเปลี่ยนแปลงครอบครัวนี้ไปตลอดกาลแต่ถ้าเป็นยักษ์การตายจะกลายเป็นบทสรุปสุดยิ่งใหญ่ และเป็นการปิดตำนานอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายแล้วหนังจะเลือกทางไหน เราคงต้องรอติดตามกันครับ และคุณล่ะ คิดว่าใครจะต้องตายในธี่หยด3คอมเมนต์ไว้เลยครับ